วันเดือนปีที่ผ่านมา โอ้ตอจะรักยังแจ่มจ้าไม่เลือน สระน้ำคูบัวตามเตือน สงวนบุญนุนเลื่อนเสียงครูเสียงเพื่อนแจ่มใจ ยามเรียนลือยามเล่นเด่นชื่อ ตอระบือลือสนั่นลั่นไกล คิดถึงพระคุณอาจารย์ยิ่งใด เป็นปิ่นหาไทยให้ร่มเย็นใจเสมอมา รักต่อ ขอจงอยู่ยืนนาน รักครูอาจารย์รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง รักสิ่งวิญญาณรักต่อ ยิ่งชีวารักจนดินฟ้า มาลาย รักต่อ ขอจงอยู่ยืนนาน รักครูอาจารย์รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง รักสิ่งวิญญาณรักต่อประหนึ่งว่าปิ่นปักจุฑานั่นเอ่ย รักต่อ ขอจงอยู่ ยืนนาน รักครูอาจารย์รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง รักสิ่งวิญญา รักต่อ ยิ่งชีวารักจนดินฟ้า มาลาย รักต่อ ขอจงอยู่ยืนนาน รักครูอาจารย์รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง รักสิ่งวิญญารักต่อประหนึ่งว่าปิ่นปักจุฑานั้นเอ่ย รักต่อ ขอจงอยู่ยืนนาน รักครูอาจารย์รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง รักสิ่งวิญญารักต่อประหนึ่งว่าปิ่นปักจุฑานั้นเอ่ย
ครั้งแรกที่เจอนัดดาเนี่ยจำได้ว่าเป็นงานคืนสู่เหย้าประมาณปี สี่สิบ นัดดาเขา ครั้งนั้นเขาเอาหนังสือรุ่นที่เขารวบรวมอย่าเรียกว่าหนังสือรุ่นเลยเป็นทะเบียนนะนะมาแจกทำด้วยโรเนียวก็มีชื่อพวกเราอยู่สักประมาณ สามสี่สิบ คน แล้วก็มีลายมือนัดดาเขียนบรรยายไว้ข้างหลัง สั้นๆ แล้วก็หนังสือเล่มนั้นยังเก็บอยู่ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของตอสามสาม และหลังจากนั้นลิมก็เป็นคนที่รับช่วงต่อมา ในช่วงนั้นเนี่ยเวลาลิมมาเขาจะพกแฟ้มใหญ่ๆมาเลยแล้วก็มีซีล็อกรูปของ ห้องแต่ละห้องสมัยมศห้าเอามาแจกเพื่อนทุกคน แล้วก็ให้เพื่อน ให้เพื่อนแต่ละคนเนี่ยช่วยกันตามเพื่อนในห้องของตัวเอง ผมก็ยังเก็บไอ้ซีล็อกแผ่นนั้นอยู่เป็นของห้อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็มี ตายางประทับชื่อกฤษณะศศิบุรณะ อยู่ด้วย แล้วเบอร์เบอร์ลิมก็ยังอยู่ในมือถือผมผมยังไม่ลบเพราะผมมีความรู้สึกว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกเผื่อวันหนึ่งลิมก็จะโทรมาหาผม
เว็บ Golden Oldie ครับก็จริงๆแล้วข้อมูลนะฮะก็ได้มาจากเริ่มต้นคนแรกเลยนะครับก็รัตดานะฮะซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะแล้วก็ เรามีลิมนะฮะลิม เป็นคนรวบรวมข้อมูลแล้วก็พยายามทำทำเนียบรุ่น นะฮะจนใกล้จะเสร็จแต่ก็มาเสียชีวิตก่อน นะครับ ก็ ผมก็ได้ข้อมูลชุดนี้จากกบ ชูชัดครับ ก็พยายาม นะฮะ ใส่ ในเว็บนะฮะหลังจากนั้นก็มี คนเข้ามาช่วยมากมายนะฮะเช่นสมพล นะฮะมีชวนชื่นมีหมอพรชัย นะครับแล้วก็น้องอภิเพนนะครับทำให้ทางทำเนียบรุ่นเรา ตอนนี้ออกมาค่อนข้าง สมบูรณ์
เมื่อสักสิบปีที่แล้วนะคะ ประพัฒน์เป็นคนเริ่ม จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนเตรียมอุดม ก็ที่ศาลาไทยที่ตรงสุริวงศ์มีคนมากันเยอะพอสมควรก็สัก สักห้าสิบหกสิบคนนะคะ อาจจะร้อยคนก็ได้เดี๋ยวต้องถามประพัฒน์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยลิมเนี่ยกฤษณะเนี่ยเขาก็เดินมาตามโต๊ะเขาบอกว่าโอ้นี่ตื่นเต้นมากเลยได้เพื่อนมาเยอะถึงขนาดนี้เขาอยากทำหนังสือ แล้วเขาก็ไปเดินไปตามโต๊ะแล้วขอชื่อเพื่อนทั้งหลาย แล้วหลังจากนั้นเขาก็ติดต่อแมวมาอีกสักปีสองปีเนี่ยเขาก็หมายความว่าระหว่างนั้นเขาก็มาติดต่อตลอดเขาบอกว่าเขาอยากจะทำหนังสือให้เป็นรูปเล่มมากกว่านี้ ให้คนมากกว่านี้นะคะ มาช่วยกันไหมขอเราก็รวบรวมรายชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขาบอกเขาอยากได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นขอจัด meeting อีกสักครั้งหนึ่งเถอะนะคะเราก็เลยมาจัดที่โรงเรียน บางกอกพัฒนาเมื่อแปดปีที่แล้วแล้วก็รวบรวมคนคนมากันถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนนะคะยังถ่ายรูปไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเขาเรียกอะไรคะค่อยๆเริ่มต้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ยเราสามารถจะรวบรวมเพื่อนได้ถึงพันกว่าคนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Zoom เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ Zoom เกิดขึ้นได้จากการที่เห็นว่าเมื่อเราสร้าง email address ขึ้นมาอันหนึ่ง เราสามารถจะติดต่อสื่อสารกับคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เรารักได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ในขณะที่ทุกคนไม่ต้องมีเวลาว่างพร้อมๆกัน ในเดือนพฤศจิกา ห้าสอง หนูเริ่มตั้ง Zoom ตอนนั้นมีสมาชิกเริ่มแรก ยี่สิบ คน สมาชิก number one ก็คือสกล webmaster วง Golden Golden Oldie ของเราค่ะ แต่ว่าคนที่ทำให้ซูมขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วก็คือชวนชื่น ชวนชื่นเธอกระตือรือร้นที่จะชวนเพื่อนๆให้เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนี้ ภายในวันละหกเดือนเนี่ยขึ้นเป็น แปดร้อย คน ซึ่งเร็วมาก หนูก็อยากจะชวนให้เพื่อนๆนะคะ มาใช้อ่านซูมทุกวัน แล้วก็ใช้ให้นานๆค่ะตลอดไป แล้วเราจะรักกันยิ่งขึ้นค่ะ
ทราบจากท่านผู้อำนวยการพิศวาสยุติธรรมดำรง ว่าต้องการที่จะสร้างศาลาใหม่ทดแทนศาลาหลังเดิมซึ่งมีอายุการใช้งาน ยี่สิบห้า ปี ชลีได้คิดว่าศิษย์เก่าตอสามสามซึ่งกำลังจะรวมรวมรุ่นเข้ามา จึงไปชักชวนเพื่อนๆ คนที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราน่าจะทำโปรเจกต์นี้ได้ก็คือ คุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์กับดรสามารถราชพลสิทธิ์ซึ่งทั้งสองทั้งสองท่านเนี่ยบอกให้ดำเนินการได้เลยและจะช่วยระดมทุนให้ เราก็คิดตั้งคณะทำงานขึ้นมา ก็มีอาสาสมัครเข้ามา ยี่สิบสี่ คน เป็นนักเรียนตอสามสิบสามทั้งหมด ก็คือมีสถาปนิก ก็มีอาจารย์ร่วมวิทย์คุณสันติ มีวิศวกรที่คุณโสพลไปทาบทามมา ก็คือคุณสุชัยรุจิวณิชกุล ก็มีเหรัญญิกที่สำคัญที่สุดคือคุณสารพีสมุทรโคจร และที่จะต้องขอเอ่ยนามคือผู้ที่ให้ไอเดียในการระดมทุนก็คือสามี ก็คือดรมนตรีอัตถิพล คุณอาสาเป็นผู้จัดกอการกุศลในนามโครงการศาลาพระเกี้ยวแก้ว คุณอภิศักดิ์กับดรสามารถเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ ในการวันที่เปิดศาลาอยากจะบันทึกว่าเป็นวันที่เรามีการรวมตัวของตอสามสามมากที่สุด
ณแดนดินถิ่นเตรียมอุดม ทุกคนชื่นชมสั่งสมศักดิ์ศรี พระเขี้ยวแก้วศูนย์รวมศรัทธาสถิตคู่ลาเป็นมิ่งขวัญตาติดเตือน ยังจำความหลังฝังใจ แม้ไกลหรือใกล้สัมพันธ์ไม่ลืมเลือน ตอนนี้ยังคอยย้ำเตือนคืนวันคล้อยเคลื่อนยังรักเสมือนดวงมารสัญญาจะมาพบกันเฮฮาสุขสันต์แบ่งปันรักร่วมผสานสีชมพูร้อยรวมใจชื่นบานสำนึกคุณอาจารย์ไม่ลืมกราบกรานบูชาน้ำเตรียมอุดมคงความยิ่งใหญ่ รุ่งเรืองเกรียงไกร ร่วมใจกตัญญูตา สถาบัน อันทรงคุณค่า คงอยู่คู่ฟ้าคู่พระสุธายืนนาน สัญญาจะมาพบกัน เฮฮาสุขสันต์แบ่งปันรักร่วมผสานสีชมพู ร้อยรวมใจชื่นบานสำนึกคุณอาจารย์ไม่ลืมกราบกรานบูชา นำเตรียมอุดม คงความยิ่งใหญ่ รุ่งเรืองเกรียงไกร รวมใจกตัญญูตา สถาบัน อันทรงคุณค่า คงอยู่คู่ฟ้าคู่พระสุธายืนนาน นามนี้เตรียมอุดมสร้างศักดิ์เป็นสีสมคุณค่า พระเกี่ยวแก้วที่ร่วมศรัทธา บูชายึดมั่นความดี
พวงชมพูร้อยดวงใจ ปิ่นหทัย มันคงไว้ทุกที่
สายสัมพันธ์